Reebok Pump ครับเป็นหนึ่งในรุ่นของรองเท้ากีฬาที่ได้รับการเปิดตัวครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ครับ ด้วยแบรนด์ของ Reebok ครับเป็นรองเท้าคู่แรกที่มีการใช้ระบบอัดลมเข้าไปในลิ้นรองเท้าครับเพื่อให้เกิดความกระชับมากยิ่งขึ้นและล็อกรอบข้อเท้า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ครับ Design Continuum ซึ่งเป็นบริษัทออกแบบเชิงอุตสาหกรรมครับได้ร่วมมือกับ Reebok ครับเพื่อออกแบบรองเท้าที่ใช้ช่องอากาศที่สามารถปั๊มขึ้นเพื่อให้พอดีกับเท้าได้ตามความต้องการ Reebok Pump จัดแสดงที่สมาคมผู้ผลิตสินค้ากีฬาในเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า และเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนปีเดียวกันนั้นเองนะครับ โดมินิก วิลกินครับได้มีการโฆษณาครับเพื่อแนะนำรองเท้า Reebok Pump และต่อมาครับ Reebok ก็ได้เปิดตัวโมเดลรองเท้า Reebok Omnizone Pump Reebok Twilight Zone Pump และ Reebok เอส เอ็กซ์ ที Pump ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ และในปีนั้นเองครับ ไมเคิล ฉาง นักธุรกิจและนักเทนนิสชาวอเมริกันครับ ได้เปิดตัวรองเท้าโมเดล Court Victory Pump อีกด้วยครับ ต่อมานะครับในเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ดีบาวครับ นักบาสเกตบอลชาวอเมริกันครับ ได้ทำการปั๊มลมครับต่อหน้าผู้ชมทั่วประเทศครับ ก่อนที่จะทำคะแนน dunk จนเป็นที่ชนะการแข่งขันครับ เอ็น บี เอ Slam Dunk ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ และในปีนั้นเองครับ ปั๊มครับได้ขยายเทคโนโลยีการผลิตไปยังรองเท้าแบบฝึกซ้อม Cross Training Off Road Golf เดิน แอโรบิก และรองเท้าวิ่งครับ เทคโนโลยีปั๊มนะครับได้รับการจดสิทธิบัตรครับ ในเดือนพฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ครับ และในปีนั้นเอง ชาคิล โอนีลครับก็ได้รับรองเท้า Reebok Pump ของเขาเป็นคู่แรกครับ Reebok The Pump Graphite ครับเป็นรองเท้าวิ่งครับที่รับการยอมรับจากแดนโอไบรอันและเดฟจอห์นสันนะครับ ถูกปล่อยออกมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ครับในแคมเปญ Dan and Dave ครับเพื่อนำไปสู่กีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนครับที่บาร์เซโลนาในปีนั้น และต่อมาครับภาพยนตร์เรื่อง Juice ได้นำภาพตัดต่อรวมของตัวละครโอมาเอฟใช้รองเท้า Reebok Pump แบบต่างๆ ก่อนที่จะพบกับ Tupac นะครับ รองเท้า Reebok Black Top Model เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ Reebok ครับร่วมมือกับ Above the Rim ละครอเมริกันครับที่กำกับโดยเจฟ พอลแลกและ Tupac เพื่อสร้างรองเท้าที่ตั้งชื่อตามจากในภาพยนตร์ นั่นก็คือ Reebok Insta Pump Fury และเจ้า Insta Pump Fury นี่เองนะก็ได้เปิดตัวในปีนั้นครับ หลังจากนั้นนะครับ จอห์นซีนา นักมวยปล้ำชื่อดังครับได้สวมรองเท้า Reebok Pump ครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิมมิคในงาน Old School Hip Hop ในปี สองพันสี่ ครับ ในช่วงของสัปดาห์ เอ็น บี เอ All Star ในปี สองพันห้า Reebok ก็ได้เปิดตัว เอ ที อาร์ Pump ครับ โดยมีผู้เล่น อาร์เลน ไอเวอร์สัน เหยาหมิง สตีฟ ฟรานซิส บารอน เดวิส และเจอโรม วิลเลียมครับ ได้ใส่ เอ ที อาร์ Pump ครับ ลงเล่นระหว่างเกม เอ็น บี เอ All Star สองพันห้า ในเดือนเมษายนปี สองพันห้า ครับ และได้เปิดตัว Reebok Pump สองจุดศูนย์ ในปีต่อมาครับ Allen Iverson ครับ The Answer เก้า ได้นำเสนอ Pump Auto Off Smart Valve ระบบที่สามารถทำงานเปิดหรือปิดใช้งานโดยอัตโนมัติครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการด้านประสิทธิภาพของตัวผู้เล่นครับ ต่อมาครับ Reebok Pump X เอ็ม แอล บี ครับ ซึ่งเป็นรุ่นแสดงความเคารพต่อ Shea Stadium และ Yankee Stadium ถูกวางจำหน่ายในปี สองพันแปด และ Reebok ครับได้เปิดตัว The Fury รุ่น Original ในสี Black Strong Red ร่วมออกแบบกันอีก ยี่สิบเจ็ด รุ่นครับสำหรับการฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีในปี สองพันสิบสี่ ครับ และในเดือนกันยายนปีนั้นเองนะครับ Keith Haring X Reebok Classic ครับได้เปิดตัวคอลเลคชัน Pump Crack is Back ซึ่งตั้งชื่อตามจิตรกรรมฝาผนังในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ครับ ต่อมาในปี สองพันสิบห้า รองเท้าวิ่ง Reebok Z Pump Fusion ได้รับการโฆษณาครับตามด้วย Reebok Z Pump Fusion สองจุดศูนย์ ในปี สองพันสิบหก และ Reebok Z Pump Fusion สองจุดห้า ต่อมาในปีเดียวกันนั่นเอง ไม่แค่นั้นครับ ยังมี Reebok Nano Pump Reebok Nano Pump สองจุดศูนย์ และ Reebok Nano Pump สามจุดศูนย์ เปิดตัวพร้อมกัน ซึ่ง Reebok ทั้ง สาม รุ่นที่กล่าวมานะครับ ออกแบบมาเพื่อสำหรับการฝึก Indoor Circuit Training ในช่วงต้นปี สองพันสิบเจ็ด ครับ ผลิตภัณฑ์รุ่น Reebok Pump Plus นะครับ มีความสามารถในการขยายพื้นที่ครับ ห้องเก็บลมครับให้ดียิ่งขึ้น และไม่ต้องการให้เชือกผูกรองเท้าครับนำมาใช้แต่อย่างใด หรือเรียกง่ายๆ คือเป็นรองเท้าแบบ Slip On ครับ และนี่ก็คือการเดินทางของแบรนด์ Reebok และเทคโนโลยีปั๊มนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนครับที่มีความคิดเห็นนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ข้างล่างเลยครับ และสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ